สวัสดีครับทุกท่านครับจำได้ไหมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมมาเชิญชวนให้ผู้ประกันตนไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม วันนี้วิกฤตนะครับอยากให้ทุกคนออกแรงช่วยกันแชร์นิดนึงเพราะว่าจำนวนผู้ประกันตนมี 24 ล้านคนมีผู้มีสิทธิ์ 12 ล้านคนแต่มีคนไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งตัวแทนของตัวเองเข้าไปทำงานในบอร์ดประกันสังคมเพียงแค่ 120,000 คนหรือคิดเป็น 1% เท่านั้นเอง อีก 5 วันจะหมดเขตการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตัวเองแล้วนะครับเลือกตั้งจริงจะมีขึ้นในวันที่ 24 ธันวาคมนะครับแต่ต้องลงทะเบียนก่อน 31 ตุลาคมดังนั้นผมฝากทุกท่านที่ได้ยินเสียงของผมตรงนี้ช่วยกันแชร์ช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่าผู้ประกันตนจริงๆทุกมาตรานะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 39 หรือ 40 ไม่ว่าจะเป็นแรงงานอิสระที่สมทบเงินด้วยตัวเองนะครับก็มีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์ของตัวเองในการเลือกบอร์ดประชาสังคมเหมือนกัน ผมพูดถึงความสำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้ในลิงก์หนึ่งที่แนบไว้กับข้างล่างนี้ลองไปดูนะครับแต่โดยหลักการของมันก็คือกองทุนประกันสังคมเนี่ยบริหารเงินที่มาจากการสมทบของรัฐนายจ้างและลูกจ้างถึง2ล้านล้านบาทด้วยกันซึ่งเงินส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากสำหรับผู้ประกันตนในเรื่องของการประกันความมั่นคงในชีวิตการเลือกตัวแทนของเราเข้าไปบริหารเงินของเราเองเป็นเรื่องเป็นสิทธิ์ที่ผู้ประกันตนทุกคนควรจะไปใช้กันนะครับดังนั้นวันนี้มีคนไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์เพียงแค่ 1% ของผู้มีสิทธิ์ก็คือ 120,000 คนจาก 12 ล้านเท่านั้นเองน้อยมากมากเลยอยากจะเชิญชวนทุกคนช่วยกันประชาสัมพันธ์ครับว่าให้ไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์กันตามลิงก์ที่แนบมาอยู่ที่นี่ได้เลยครับขอบคุณมากครับ